สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องยอมรับกันเลยค่ะว่ายังคงมีแฟนคลับแบ่งกันออกเป็น2กลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งที่เชียร์คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับคุณแอฟทักษอร และอีกกลุ่มหนึ่งเชียร์นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลกับคุณแอฟทักษอร และล่าสุดคุณแอฟทักษอรก็ได้มีโอกาสมาเปิดใจหลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีเป็นวันๆ บางวันก็รู้สึกคิดถึง บางวันก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว แต่บางวันก็หวิวๆแปลกๆ โหวงๆ บอกไม่ถูก ดีใจคนชื่นชมลูกสาวน้องปีใหม่ ช่วยงานดูแลแขกในงาน ดีใจที่ลูกน่ารัก มีความเป็นผู้ใหญ่ เพิ่งได้เห็นคลิปตอนจบงาน เพราะช่วงที่จัดงานวันแรก ยังพอรู้ตัวว่ามีใครมาบ้าง แต่วันหลังๆ เริ่มไม่รู้ตัวแล้ว เพราะเราโฟกัสกับการดูแลแขก เพื่อสวดให้คุณพ่อให้ได้มากที่สุด หลังจากจบงานก็ได้ขอบคุณลูกสาวที่รับผิดชอบตัวเอง ไม่ทำให้แม่ต้องเป็นห่วง เพราะในตอนนั้นที่จัดงานให้คุณพ่อ ก็ทำทุกอย่างตามจังหวะเวลาที่ควรจะเป็น ไม่ได้ดูว่าใครเป็นยังไงเท่าไหร่ ซาบซึ้งใจ และรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ทั้งกับตัวแอฟและครอบครัวที่แขกผู้ใหญ่หลายคนที่รักและผูกพันกัน อย่างเช่น ท่านมุ้ย พี่ออฟพงษ์พัฒน์ คุณปู่ไพวงศ์ อาจิ๋มมยุรฉัตร และอีกหลายท่าน มาให้กำลังใจหลายวัน ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ แต่ต่อให้ท่านไม่มา ก็รับรู้ได้ถึงความรัก ความห่วงใยที่ทุกท่านมีให้อยู่แล้ว รวมถึงพี่อ้ำพัชราภา และนักแสดงทุกๆท่าน ทั้งรุ่นพี่ รุ่นเดียวกัน และรุ่นน้องที่มา ทั้งในวงการ วงการการเมือง วงการสถาปนิก วงการธุรกิจ ลูกค้าของคุณพ่อที่รักและผูกพันกันมา ส่วนนนกุลมาช่วยทุกวัน มาเป็นคนแรก และกลับเป็นคนสุดท้ายทุกวัน มาให้กำลังใจ มาให้เราอุ่นใจว่ามีเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่นนกุล แต่นักแสดงทุกท่าน น่ารักมาก อาสาช่วยเท่าที่ทำได้ทุกคน แต่เราเองก็ไม่กล้าใช้ใคร แค่มาก็ขอบคุณมากๆแล้ว ส่วนคลิปที่นนกุลทำให้ก็รู้สึกขอบคุณที่เขาทำให้ ซาบซึ้งมาก แอฟขอบคุณกับเจ้าตัวไปแล้ว ส่วนที่หลายคนจับตาว่าการที่นนกุลมาให้กำลังใจ เพราะเขาคือตัวจริงของแอฟ เป็น number one ที่เราคุยด้วยหรือเปล่า แอฟตอบกลับมาว่า เอาเป็นว่าเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจแอฟ และ support แอฟตรงนี้ เขาไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรม เพราะเขาเป็นคนคริสต์ แอฟเองก็ไม่กล้ารบกวนขนาดนั้น แต่เขาก็อยู่ใกล้ๆ เผื่อว่าเราไม่ไหว อย่างเรื่องที่เขาเททริปญี่ปุ่นกับครอบครัว เอาจริงๆ หลายๆอย่างแอฟเพิ่งจะมารู้ มาเห็นหลังงานว่าเขาอยู่ใกล้ๆ เพราะตอนที่อยู่ในงานไม่เห็นไม่รู้สึกเลยว่าใครอยู่ใกล้ๆ หรือมองเราอยู่ แอฟทราบอยู่แล้วว่าเขาจะไปทริปญี่ปุ่นกับครอบครัว แต่อย่างที่บอกแอฟไม่ได้ซาบซึ้งใจแต่กับนนกุล เราซาบซึ้งใจกับทุกคนที่มาในช่วงเวลานั้น เพราะมันเป็นเรื่องกระทันหัน เชื่อว่าทุกคนก็คงต้องจัดเวลา เพราะช่วงงานคุณพ่อก็ฝนตก รถติด ลำบากกันทนร้อน และนี่ก็เป็นคำตอบของคุณแอฟทักษอร ที่เราได้สรุปมาให้ หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ